สวัสดีนะครับ ยามสายๆนะครับ นะพบกับช่องสบายสไตล์ลุงโจนะครับนี่ คลิปนี้นะน่าจะเป็น ตอนที่112ครับ นะเดินทางมา กับภารกิจการรีโนเวทบ้าน นะครับจากบ้านโทรมๆนะครับ นะของลุงโจนะจนมาถึง ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ นะซึ่งวันนี้นะลุงโจก็จะพาทุกท่านนะครับ นะมาทำภารกิจกันนิดหนึ่งนะเนื่องจากว่าลุงโจได้สั่งให้ช่างเขาทำ นี่ไหมฮะ นี่นะเนี่ยก็คือพวกนะที่ เป็นแนวรั้วนะครับนะที่อยู่หลังบ้าน นะครับแล้วก็ ในแนวรั้วเนี่ยนะ มันก็ยังขาดสีสันกันอยู่นะครับนะซึ่งลุงโจชอบที่จะใช้เหล็กดัด นะที่สั่งมาจาก Shopee นะ แล้วก็เอามาประดับประดาทำเองนะครับเดี๋ยวลุงโจจะพาไปดูนะว่าลุงโจซื้อ ไอ้พวกเหล็กดัดมาแล้วเนี่ยนะลุงโจจะมีภารกิจทำสีครับเนี่ยตอนนี้ นะลุงโจเองก็เตรียม พวกลายดอกไม้ นะครับเป็นลายเหล็กดัดที่สั่งมาประมาณ 20 อันครับ นะ20 อันดู นี่คือลายเหล็กดัดนะครับที่ ยังไม่ทำสีแล้วก็ยังไม่ดัดนะครับซึ่งลุงโจก็ จะทำสีให้ออกมาเป็นสีสัน ที่ว่า ชอบนะครับนะเดิมทีรุ่นแรกๆเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ นะสีล้วนๆเลย รอบแรกที่ทำนะครับเอาติดตั้งไปแล้ว มันก็เลยออกมาแบบนี้ มันยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า สีสันมันเป็นสีเดียวครับเห็นไหมอันนี้คือรอบแรกที่สั่งมานะยังไม่มีไอเดีย นะครับ ทีนี้มารอบที่2ครับนี่นะ ก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเอ๊ะ นะลวดลายมันจะออกมายังไงให้มันสวยงามนะครับ นะก็เลยจะทำเป็นแบบนี้แบบนี้นี่แบบนี้ เห็นไหม นะฮะมีลวดลายมีสีสัน เพิ่มเติมเข้ามานะครับ นะเป็นผีเสื้อเป็น เขาเรียกว่าลายแบบ ไฮไลท์นะ ซึ่งก็อันนี้คือที่อยู่ด้านหน้านะครับ ทำเสร็จหมดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ นะ อ่ะ เดี๋ยวลุงโจจะพา ไป ทำพร้อมๆกันนะครับ นะซึ่งวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะลมนะเนื่องจากว่าลมหนาวมันเพิ่งมานะแล้วก็ การเตรียมสถานที่ค่อนข้างลำบากนิดนึง นะครับ นะโดยลุงโจก็มีสีเก่าครับนี่สีเก่าที่ เรียกได้ว่า เหลือนะครับโอ้เยอะเลยนะ นี่เป็นสีส้ม สีทองครับนี่สีทอง นะแล้วก็ โอ้มีหลากหลายสีนะครับนี่เป็นสีเหลือง นะสีเหลืองกับสีทองไม่เหมือนกันนะราคาไม่เหมือนกันครับ สีทองเนี่ยเขาจะออก เป็นเกล็ดเป็นเขาเรียกว่ามีเม็ด ที่มันเป็นคล้ายๆกับเม็ดทรายอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นสีเขียว ดูดิมีอะไรบ้าง เนี่ยสีทอง โอ้ ก็จะใช้เท่าที่มีอ่ะ นะครับนี่หลากหลายสีครับ อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาให้หมดกันก่อน นี่เหลือทำจากที่ผ่านมานะ ก็ใช้ของทุกอย่างให้มันหมดครับ ดูดิ นะลมไม่ลมดูฮะนะฮะดูเดี๋ยววิ่งไล่ <laughs> ไปนู่นแล้ว โอ้ โอ้ลมนะฮะนะนี่ นะคือ จะทำสีทีไรลมมันจะมาแบบนี้ทุกทีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลุยกันต่อ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะเดี๋ยวลุงโจจะพา มา พ่นนะในที่เป็นลายดอกไม้พวกนี้แหละนี่นะตอนนี้เรียงกันไว้ประมาณ20อัน เราจะเริ่มต้นด้วยสี นี่เลยนะสีออกสี น้ำเงินครับ นะเพื่อเป็นการรองพื้นกันก่อนเพราะมันเหลือ เยอะที่สุดแล้วนะส่วนสีอื่นดูดิ นะกองอยู่ตรงนั้นอาจจะมีน้อยตัวนี้เหลือเต็มครับ เดี๋ยวจะลงสีนี้ก่อน แต่อุปสรรคก็คือลมวันนี้แต่ว่าเราก็อยู่เหนือลม ลองดูก่อนว่าทำยังไง โอ้โห นี่แบบนี้เลย นะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะลุงโจจะตามด้วยสีเขียวครับ ขอเขย่าก่อนนะเนี่ยสีเขียวอ่อนๆ เขย่าพองามครับ ทีนี้ลงไปเป็นสีฟ้าแล้ว นะก็ได้ตามที่เห็นนี่แหละชิ้นงาน นะฮะเดี๋ยวนี้ก็จะลงต่อด้วยสีเขียว เนี่ยการลงก็จะลงทับกันแบบนี้เลยครับ นะ เพื่อให้มันเกิด สีสันนะฮะเดี๋ยวลุงโจจะเน้นก้านเลยดีกว่า คือ ทำยังไงก็ได้นะขอให้มันมีหลายสีอะนะมันไม่มีศิลปะอะไรครับ นะทำ ไปแบบบ้านๆนะ ขอให้มันมีสี หลายสีก็พอ ไม่เน้นสวย เน้นเสร็จครับ นี่ นะไม่เน้นสวยให้เน้นเสร็จ เนี่ยลงแบบนี้เลย นะขอให้มันติด ลุงโจก็จะสาดสีไปแบบนี้เลย <laughs> โอ้โหนะ เรียกได้ว่ามันสุดยอดมากนะครับ ความงามไม่มีนะ ไม่เน้นสวยแต่เน้นเสร็จให้มันเสร็จไวๆ จะได้ให้ช่างเขาไปติดตั้ง คือลุงโจก็ขี้เกียจด้วยนะ เราเองไม่ค่อยมีเวลาได้ทำมากมายนะ งานเหมือนสร้างบ้านก็เหมือนกันครับ เป็นงานหยาบๆ อ่ะก็ประมาณนี้นะ สีเขียว ใส่เบื้องต้นกันไปก่อน ก็จะเห็นลาย สีเขียวมันตัดกับสีฟ้าละ ต่อไป เอาสีทองบ้างนะ ไหน นี่สีทอง มันจะเข้ากันหรือเปล่าไม่ทราบนะ สีทองนี่ก็เอาเน้นที่ใบแล้วกัน แป๊บโอ้โหนะ นี่เห็นไหมมันสว่างขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะส่วนตัวผีเสื้ออย่าเพิ่งมันหลายใบนะช่อหนึ่งเนี่ยก็จะออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับง่ายๆนะดีกว่าทำเป็นสีเดียว คือมันไม่มีแบบมันไม่มีแปลนอยู่แล้วล่ะนะฮะ
พ่อแม่
เนี่ยก็ทำอย่างเงี้ย
ก็เลยลืมว่าพ่อใช้โทรศัพท์พ่อน่ะก็เลยเช็ค Shopee ไป
นี่นะฮะเป็นไงแจ่มไหมนี่นะฮะแหมนะเรียกว่าแจ่มเลยได้สีทองเข้ามาเสริมหน่อยนึงนะ เนี่ยพ่นเข้าไปพ่นเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะสีทองเขาจะมีเม็ดนะครับเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับเม็ดทรายอะนะเป็นเกล็ดเพชรเกล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคุณโจก็พูดไม่ถูกนะมันจะแพงกว่าหน่อยหนึ่งนะมันเหมือนกับมีเกล็ดทรายเกล็ดอะไรระยิบระยับนะฮะมันก็จะเพิ่มความสวยงามขึ้นมาหน่อยหนึ่งดูถ่ายออกมาไม่ค่อยสวยนะ โอ้โหดูฝีมือโคตรแย่เลยนะครับนะไม่เป็นไรมันเป็นงานศิลปะนะฮะงานศิลปะนะทำยังไงก็ได้คือฝีมือไม่ค่อยดีเราก็จะอ้างว่าเป็นศิลปะนะ
ครับยายรวมเลยรวบรวม
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสี นี่สีส้มครับ orange นะนี่ ออกเสียงสำเนียงถูกหรือไม่ยังไง นะเขย่า แบบนี้เลย ก็ คือมีสีอยู่นิดเดียวนะฮะมีสีอะไรก็ลุยเข้าไป ดูมันไม่สวยนะมันไม่สว่าง แต่ว่าจะใช้สีส้มนี่แหละนะฮะที่ตัดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง โอ้โหลม ดู มันจะเอาสีส้มไว้ตรงไหน เอาฐานนี้ดีกว่าเอา ฐานช่อ เน้นผีเสื้อ นะ ช่อหนึ่งจะมีผีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งนี่เห็นไหมนี่นะฮะ ส่วนเขาอยู่ตัวผีเสื้อหน่อย ตาลายครับ มองไม่เห็นตัวผีเสื้อละ
ครับ
โอเค นะเดี๋ยวต่อไปนะจะลงสีออกเขียวๆนิดนึงนะฮะนี่เป็นเขียวใบตองอ่อน ดูว่าจะเป็นยังไง
เปิดหน้าใหม่ดิ เปิดหน้าใหม่เนี่ยลดลงแล้วมันหน่อยมา มีอะไรมั่งครับ
ตัวนี้จะหมดละ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เดี๋ยวผมจะมาเนี่ย
จะหมดละ
เดี๋ยวผมเอาไว้หน่อยหายเลย ถ้ามันมีกระเอื้อนผม
นะก็ประมาณนี้นะครับนี่ นะเดี๋ยวลุงโจก็จะ กลับด้านอีกด้านหนึ่งนะฮะ นะซึ่งก็จะกลับเราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่าเขาจะมีสองด้านนะครับ ก็ มันก็ดีกว่าไม่ทำนิดนึงอะนะ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู สายงานอีกสายงานหนึ่ง นะด้านข้างนะฮะ นี่สายงานอีก สายงานหนึ่งนะที่ลุงโจ จะให้ดู นี่นะก็คือด้านข้างนะครับ ตอนที่ช่างเขาเล่นงานกันอยู่ เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะฮะ นี่คือ สายงานด้านข้างครับ นะ นี่ฮะ เป็นแบบนี้ เอาเดี๋ยวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับ